สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อยเฟิร์มแวร์อัปเดตไปในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ผ่านมาเกือบ หนึ่ง เดือนในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ในบ้านเรา Samsung ส่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ให้กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra แล้วครับ วิธีการเช็คและอัปเดตทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดการตั้งค่าของระบบ เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะอัปเดตซอฟต์แวร์ แตะดาวน์โหลดและติดตั้ง โดยในเวอร์ชันนี้จะเป็น S เก้าศูนย์แปด E X X U สอง A V F หนึ่ง นะครับ ขนาดไฟล์ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ โดยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะไบต์ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย โดย Samsung แจ้งว่าการปรับปรุงความเสถียรของฟังก์ชันโดยรวม และปรับปรุงความปลอดภัยของอุปกรณ์ เช่นเดียวกับการอัปเดตในเวอร์ชันก่อนหน้าครับ อย่างไรก็ตามเมื่ออ้างอิงจากการอัปเดตเวอร์ชันของต่างประเทศ ที่ปล่อยอัปเดตเวอร์ชันที่ลงท้ายด้วย V E H ไปต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของสัญญาณ ห้า จี เอส เอ รวมถึงการปรับปรุงในส่วนของกล้องด้วยครับ โดยในส่วนของสัญญาณ ห้า จี เอส เอ มีการระบุว่าแก้ปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อไม่พบสัญญาณหายแล้วครับ โดย ห้า จี เอส เอ คือ ห้า จี แบบ Standalone นั่นคือสัญญาณ ห้า จี ผ่านโครงสร้างพื้นฐานในการรับส่งสัญญาณ ห้า จี โดยตรง ไม่ได้ใช้โครงสร้างพื้นฐานของ สี่ จี ทำให้ ห้า จี เอส เอ หรือ Standalone ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตในส่วนของกล้องด้วยครับ โดยในการถ่ายภาพกล้องจะปรับความคมชัดให้ดูเป็นธรรมชาติ และปรับคอนทราสต์ให้ดีขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาการถ่ายภาพในโหมด Single Take ปรับปรุงอัลกอริทึมของ White Balance เพื่อให้แสดงสีขาวได้ตรงกับสีของต้นฉบับได้ดีขึ้น การปรับปรุงในเรื่องหน่วยความจำเวลาถ่ายวิดีโอ รวมถึงปรับปรุงประสิทธิภาพของกล้องและการถ่ายในโหมด Portrait ด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตเพื่อนๆที่ต้องการ Wipe Cache Partition สามารถดูขั้นตอนวิธีการได้ง่ายๆ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วใช้งาน ห้า จี เอส เอ เป็นยังไงบ้าง ใช้งานกล้องดีขึ้นไหม เจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าครับ ปัญหาอะไรที่เคยเจอได้รับการแก้ไขแล้ว ปัญหาอะไรยังคงอยู่ หรือเจอปัญหาอะไรใหม่ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ